กัดตรงนี้ครับ เหยื่อขึ้นฝั่งนะเนี่ย กัดเหยื่อนี่ขึ้นฝั่งนะ โดนครับ กัดเหยื่อขึ้นฝั่งนะรอบแรกครับ รอบที่สอง โอ้ใส่ดีด้วยครับ รอบแรกกัดไม่โดน รอบที่สอง โดนครับ ใส่สวยอะ ติดปากแล้วโอ้หลุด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 พอดีครับ หลุดพอดี ไซส์สวยแล้วครับ3 ขีดกว่ากับ4ไปครับ น่าจะ4ได้ครับตัวนี้ กัดรอบแรก มาเหยื่อขึ้นฝั่งแล้วกัดไม่โดนครับ บางทีย้ำอีกไหม รอบนี้กัดโดนครับ แต่ติดไม่ดี <laughs> กัดริมฝั่งเหมือนกันเหมือนเดิม ผมลากไม้ช้าๆให้ทันกัดได้ครับกัดติด กัดโดนครับเหยื่อที่กัด หนูยางแคระครับ หนูยางแคระ ใส่สวยเลยครับประมาณ4 ขีดได้ตอนนี้ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ ฝนมาให้ด้วยมืดเลย